โอเคครับวิดีโอนี้ครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึงข้อมูลจาก DDProperty นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องเอ่อเตรียมลิงก์ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมโดยเบราว์เซอร์ที่เราจะใช้ในการรันโปรแกรมเนี่ย คือเบราว์เซอร์ Pure Moon นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ แต่ว่า Pure Moon เนี่ย มันจะใช้กับเว็บนี้เว็บ DDProperty ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นการเตรียมลิงก์เราจะต้องมาเตรียมในอ่า Chrome หรือจะเป็น Firefox ก็ได้นะครับ Firefox จะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างผมเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างดึงเราอยากดึงจากกรุงเทพใช่ไหมครับ ให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกจังหวัดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากดึงจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากลงเขตก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ผมจะดึงแค่ในกรุงเทพนะครับ ก็เลือกค้นหานะครับตัวอย่างนี้มี สามพันสองร้อยเก้า คอนโดนะครับ แต่คุณสามารถเลือกเป็นโครงการใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับ โครงการทั้งหมดแล้วแต่คุณเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็ให้เราเปิดมานะครับที่โฟลเดอร์ documents iMacros data source แล้วก็ DDProperty สอง นะครับ จะเจอหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสามอันนี้นะครับโฟลเดอร์ image คือโฟลเดอร์รูปภาพนะครับ อ่า ในตัวอย่างยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ได้ดึงนะครับ แล้วก็ตรง result เนี่ยก็คือไฟล์ ซี เอส วี ที่เป็นข้อมูลของแต่ละคอนโดนะครับ แล้วสุดท้าย ยู อาร์ แอล products นะครับ ก็คือเราจะใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับอ่าให้เราคลิกขวา edit with notepad plus มาเลยนะครับ อ่านะครับ กฎของ ยู อาร์ แอล products ในเว็บ อ่า ในโปรแกรม DDProperty สอง เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ สาม ข้อนะครับ หนึ่ง คือ หนึ่ง ลิงก์ต่อ หนึ่ง บรรทัดนะครับ เราจะเอากี่ลิงก์ก็ได้ สมมุติเราอยากจะแบ่งเขต บางนา บางบอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องบางนาหนึ่งบรรทัดที่หนึ่ง บางบอนบรรทัดที่สอง อะไรอย่างเงี้ย นี่คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับ หนึ่งลิงก์ต่อหนึ่งบรรทัด โปรแกรมสมมติบางนามีอยู่อ่าสองร้อย มันก็จะดึงให้ครบ สองร้อย พอดึงครบเสร็จมันค่อยไปบางบอน บางบอนมี สี่สิบ อะไรเงี้ย พอครบ สี่สิบ ปั๊บ โปรแกรมก็จะหยุดทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะดึงของกรุงเทพอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่เข้ามาตรงบรรทัดที่หนึ่งนะครับ แต่ก่อนจะใส่กฎข้อที่สองครับ คือทุกครั้งเราจะต้องครอบฟันหนูให้กับลิงก์ของเราด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกด คอนโทรล วี วางนะครับ แล้วกดฟันหนูอีกรอบ เห็นไหมฮะ เราจะมีฟันหนูครอบหน้ากับหลังของลิงก์นะครับ อ่า สมมุติผมอยากดึงเชียงใหม่ด้วย อ่า นะครับ ผมอยากดึงเชียงใหม่นะครับ ผมกด copy ปั๊บอ่านะครับ แล้วก็มาใส่บรรทัดที่ สอง นี่คือกฎข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง เห็นไหมฮะหนึ่งลิงก์ต่อ หนึ่งบรรทัดอ่าใส่ฟันหนูกด Ctrl V วางใส่ฟันหนูนะครับ ส่วนกฎข้อสุดท้ายครับ สมมติถ้าเราจบแค่สอง สองจังหวัดนี้ กฎข้อสุดท้ายคือบรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็นบรรทัดว่างๆหนึ่งบรรทัดเสมอนะครับปึ๊บ อย่างนี้ ไม่มีบรรทัดว่างๆอย่างนี้ หลายอันไม่เอานะครับ บรรทัดว่างๆแค่บรรทัดสุดท้าย ไม่มีก็ไม่ได้ต้องมีนะครับ หรือจะมามีตรงกลางๆไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกันนะครับ จะต้องลิงก์จะต้องเรีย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 งกันนะครับ จะมีหนึ่งลิงก์ก็ ถ้ามีหนึ่งลิงก์ก็จะมีแค่สองบรรทัด ก็คือบรรทัดสุดท้ายจะเป็นบรรทัดว่างๆนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมทำสองลิงก์นะครับ บรรทัดที่ สาม เลยเป็นบรรทัดว่างๆนั่นเองนะครับอย่าลืมกดเซฟด้วยนะครับ พอเซฟปั๊บสีแดงมันจะหายไปนะครับอ่ะตอนนี้เราก็พร้อมมารันแล้วนะครับ เราก็มาเปิด Pure Moon นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนอ่ะสมมุติใครแบบด้านซ้ายไม่มีโปรแกรมให้มากดนี่มุมบนขวาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ มันเปิดปิดเปิดปิดได้เลยนะครับอ่ะพอเปิดปั๊บเลื่อนมาหา DDProperty สอง นะครับ แล้วกด ctr js หนึ่งทีเท่านั้นนะครับ แล้วกด play พอกดปั๊บนะครับ ตัวนี้ผมจะขอเรียกว่าตัวข้ามหน้า ถ้าผมบอกให้คุณใช้ตัวข้ามหน้าไปก่อน หมายถึงตรงนี้นะครับ อ่ะอย่างเช่นนะครับอ่าสมมุติผมรันไปจนถึงหน้า หน้าสองอ่านี่มันมีเก้าหน้า มีแค่เก้าหน้า สมมุติอ่าเอาไปกรุงเทพดีกว่านะครับ กรุงเทพมีเยอะหน่อยนะครับปึ๊บอ้ออย่าลืมนะครับ ถ้าคุณอยากได้โครงการใหม่ คุณก็ต้องเอาโครงการใหม่ เอาลิงก์ของโครงการใหม่ไปใส่นะครับผม โอเค สมมติผมถึงหน้าเออหน้าห้าสิบเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ถึงหน้าห้าสิบแล้วรันถึงชิ้นที่สิบของหน้าห้าสิบแล้วบังเอิญว่าผมต้องออกไปข้างนอก ผมก็เลยหยุดโปรแกรมนะครับ หยุดโปรแกรมเนี่ยคือมาหยุด stop ตรงนี้นะครับ แล้วแล้วพอผมกลับบ้านปั๊บ ผมต้องการมารันต่อ ผมจะต้องรันชิ้นที่ สิบเอ็ด ถูกไหมฮะเพราะหนึ่งถึงสิบเนี่ยผมเสร็จแล้วนะครับ ผมมารันชิ้นที่ สิบเอ็ด ผมก็ใส่ข้างหน้านะครับ เป็นลำดับโครงการที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นหน้าที่ ห้าสิบ อ่า แล้วผมกด continue นี่คือกรณีที่ หนึ่ง คือเรากด stop เอง หรือบางทีไฟดับนะครับ ไฟดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กด stop ปั๊บ เราก็มารันต่อชิ้นสิบเอ็ดได้เลยนะครับ แต่กรณีหนึ่งคือเหตุการณ์เกิดขึ้นคือกรณีที่สองนะครับ ก็คือโปรแกรม error นะครับ ถ้าโปรแกรมรันได้ปกติมันจะเป็นพื้นหลังสีเขียว มันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่พื้นหลังเป็นสีเหลืองแล้วมันเขียนว่า error นะครับ ให้แจ้ง error จากกับผมได้เลย โดยการแคปทั้งหน้าย้ำนะครับ ต้องแคปทั้งหน้านะครับ ใครแคปมาแค่ล่างซ้ายปั๊บ ผมจะเอาตรงนะครับ ผมจะแบบเฮ้ยผมทำไม่ได้ ผมดูแค่นี้ผมผมไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าอยากให้ผมแก้ให้ไวๆนะครับ แคปทั้งหน้าให้ผมนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์มาด้วยนะครับ ลิงก์ที่มันกำลัง error อยู่ส่งให้ผมนะครับ ถ้ามันขึ้นสองแท็บ ก็ ให้ส่งลิงก์มาทั้งสองแท็บเลยนะครับ แล้วก็แคปมาทั้งสองแท็บด้วยนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย แล้ว error แคปแท็บนี้ให้ผมเสร็จปั๊บ อ่าแล้วก็มาแท็บอีกแท็บหนึ่งส่งมาให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอดูออกนะครับ แล้วก็ส่งมาทางไลน์นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่สองนะครับ สมมุติเรา ในไฟล์ result เนี่ย มันบอกว่ามันจะมีมันจะมีบอกนะครับว่าถึงหน้าที่เท่าไหร่ชิ้นที่เท่าไหร่ มันบอกว่าถึงชิ้นที่สิบหน้าที่ห้าสิบแสดงว่าชิ้นที่มีปัญหาคือชิ้นที่สิบเอ็ดครับ ดังนั้นระหว่างรอผมแก้นะครับ ข้ามไปชิ้นที่สิบสองของหน้าห้าสิบก่อนนะครับ แล้วกด continue เราค่อยรอผมแก้เราค่อยกลับมาชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็ได้นะครับ โอเคก็ เอ่อ ระหว่างรอผมต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคิว รันตลอดนะครับ เดี๋ยวผมว่าแล้วผมจะรีบแก้ให้นะครับ แต่ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเน็ตของคุณนะมันช้า เพราะบางทีเรารันไปนานแล้วเนี่ยบางทีเน็ตช้าปั๊บ มันหน่วงมันไม่มันวิ่งไม่ทันหน่วงที่ผมเวลาที่ผมหน่วงไว้นะครับ มันก็จะ error เลย บางทีมันรันหน้าไม่ทัน หน่วงให้ลองก่อนที่จะส่งให้ผมลองรันข้ามมาชิ้นที่ error อีกทีนะครับ อย่างเมื่อกี้มันชิ้นสิบเอ็ดมัน error ใช่ไหมลองกดรันอีกทีนึงก่อน ว่าคราวนี้มันยัง error ไหมถ้า error แจ้งผมได้เลยนะครับบอกแล้วก็บอกว่าทดสอบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ กด continue ก็คือพอเรียบร้อยแล้วข้ามมาชิ้นที่ ต่อไปได้เลยนะครับ ระหว่างรอผมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าโปรแกรมที่มันรันได้เยอะแล้วแล้วอยู่ดีมัน error เนี่ย มันอาจจะ error แค่บางบางชิ้น ซึ่งคุณสามารถรันไปต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว นะครับ โอเค แต่ในตัวอย่างนี้ผมเริ่มจากชิ้นที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นผมจะ ไม่ต้องใส่อะไรไปเลยนะครับ ปล่อยว่างๆไว้นะครับ แล้วกด continue อ่ะโอเค ตรงนี้ผมลืมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ อ่ะผมแก้แล้วนะครับ มันจะไม่ขึ้นเด้งอย่างนั้นนะครับ พอดีผมเมื่อกี้ผมทดสอบโปรแกรมแล้วผมลืมเอาไอ้ตัว แจ้งเตือนออกนะครับ โอเค มันก็ละมันก็รันของมันไปนะครับ อ่าเนี่ยครับ มันก็จะเก็บรูปของมันไป ด้านล่างซ้ายนะครับ มันจะเขียนว่ากำลังทำโครงการที่หนึ่งจากทั้งหมด ยี่สิบ โครงการนะครับ ของหน้าที่หนึ่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หน้านะครับ แล้วพอมาถึงชิ้นสองมันก็จะเปลี่ยนเป็นชิ้นที่สองเองนะครับ อ่าแล้วระหว่างนี้นะครับ ไฟล์มันจะขึ้นว่าไฟล์ result ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ห้ามเปิดตอนโปรแกรมรันเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเราเปิดปั๊บ โปรแกรมมันรันของมันอยู่ มันก็จะเซฟลงไฟล์ ซี เอส วี result dot ซี เอส วี ไม่ได้นะครับ ส่วนรูปสามารถดูได้เลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ รูปทั้งหมดที่เราดึงมานะครับ มันก็จะตั้งชื่อตามรูป อ่ะ เดี๋ยวผมจะ หยุดไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราถึงชิ้นที่สี่ใช่ไหมอ่ะ สมมุติผมหยุด แสดงว่าผมผมต้องมารันต่อชิ้นที่ห้านะครับ ของหน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นเลขหนึ่งมันเป็น default อยู่แล้วนะครับอ่าผมก็มา อ่าข้ามมาชิ้นที่ห้าเลยนะครับ อืม อ่ะเห็นดูตรงชื่อโครงการนี้นะครับ ผมผม stop ไว้เออผม pause ไว้อยู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมฮะ Flexi สาทรนะครับ โอเค ก็ถูกต้อง ผมก็ผมก็มากด continue ในกรณีนี้ผมต้องการแบบเอออยากดูข้อมูล อ่าผมขอหยุดเลยนะครับ อ่ามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ result นะครับ เปิดขึ้นมา โอเค ผมจะไม่มีหัวข้อนะครับ เพราะเดี๋ยว อ่าเอาเป็นว่าไม่มีหัวข้อแล้วกัน คุณสามารถตั้งหัวข้อเองในไฟล์ของคุณนะครับ โดยคอลัมน์ A เนี่ยคือเลขหน้านะครับที่โปรอ่ากำลังดึงข้อมูลอยู่นะครับ คอลัมน์ B คือ อ่าจำนวนลำดับโครงการของหน้านั้นๆนะครับ คอลัมน์ C คือลิงก์นะครับ ลิงก์ของโครงการนั้นๆนะครับ เมื่อกี้ Flexi ใช่ไหมฮะพอเอาลิงก์มาปุ๊บ มาวางปั๊บ มาเป็น Flexi สาทรนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือชื่อ Flexi ชื่อโครงการ แล้วก็อ๋อไม่ใช่โทษทีครับ โทษทีครับ คอลัมน์ D คือชื่อรูปภาพนะครับ อ่าเราสามารถกลับไปที่รูปภาพนะครับ เรา Copy มาแล้วเมื่อกี้ผม Copy ชื่อรูปภาพมาแล้วนะครับ ของ Flexi ถาทสาทรนะครับ อ่าผมกดปุ๊บอ่ามันก็จะเจอนี่เลยนะครับ รูปของโครงการนี่รูปที่หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วแต่เครื่องนะครับจะเรียงจากซ้ายไปขวาแล้วแต่เครื่องของผม รูปแรกจะอยู่ด้านขวานะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้มันรวมของทั้งหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วกลับไปดู นี่นะครับ มีเจ็ดรูปมันบอกว่ามีเจ็ดรูปนะครับ ต่อมานี่คือชื่อโครงการจริงๆ จะเริ่มจาก ข้อมูลของโครงการจริงๆจะอยู่ตรง ตั้งแต่คอลัมน์ F ไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ นี่ด้านหลังมีอีกนะครับ อ่า Flexi สาทรเงินนะครับ กลับมาที่นี้หน่อย เงินคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ถนนเจริญนครนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้คือข้อมูลข้างล่างอยู่นี่หมดเลยนะครับ เรียงตามลำดับเลย เอ่อเดี๋ยวนะครับ จะให้เห็นง่ายๆ เอ่อ คอนโด เจ้าของขายขาด แปดหมื่นเก้าพัน ปีที่แล้วเสร็จจำนวนชั้น แล้วก็ตรงนี้ที่ไม่มีข้อมูลนะครับ โอเค ส่วนคอลัมน์ P นะครับ คือ รายละเอียดสินค้า เออ ไม่ใช่โทษทีครับ รายละเอียดโครงการ พอดีโครงการนี้จะไม่มีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูอีกอันหนึ่ง อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับ สมมุติถ้าเราจะนำข้อมูลไปใช้นะครับ ให้เรากดที่คอลัมน์ P ตรงนี้ให้มันขึ้นเทามาทั้งหมด แล้วกด Ctrl H ฮ่องกงนะครับ แล้วบรรทัดบนนะครับ ให้กด N เล็ก N ใหญ่ N เล็ก บรรทัดล่างนะครับ ให้กด Ctrl J Japan นะครับ มันจะเป็นจุดกระพริบกระพริบนะครับ แล้วกด Replace all อ่ะ เราจะมาดูกันนะครับ มันใช้ยังไงนะครับ เนี่ยเราก็จะไปกดตรงนี้ปั๊บ อ่า ผมจะวางให้ดูนะครับพอกด Ctrl V วาง มันจะเรียงอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับมีการเว้นบรรทัดเรียบร้อย แต่ถ้าเมื่อกี้นะครับ เราไม่กดไอ้นู่นอ่ะ มันจะมีอย่างนี้นะครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะเรียงติดตับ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 กัน แล้วมีคำว่า N N N นะครับ N N N เนี่ยผมทำไว้ให้คุณเนี่ยสามารถเว้นบรรทัดได้นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ก็การใช้นะครับของเจ้าบรรทัดนี้นะครับ แต่แก้แล้วนะครับ อย่าเซฟเด็ดขาดนะครับ การแก้ไอ้ Ctrl J เมื่อกี้ครับ ห้ามเซฟเด็ดขาด ไม่งั้นไฟล์มันจะเสียนะครับ ให้เราไปสร้างไฟล์ใหม่เป็นไฟล์อ่า Excel ธรรมดานะครับ แล้วเราค่อยใช้ Ctrl J ได้นะครับ แล้วเราเซฟได้เลยนะครับ โอเค ต่อมา Q Q จนถึง เอ ดี นะครับ Q ถึง เอ ดี เนี่ยคือ Facility ของคอนโดนะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วแต่เลยว่าแต่ละคอนโดที่เขาโพสต์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาเขียนนะครับ ก็ผมไว้ผมตั้งไว้ให้ สิบสี่ ช่องนะครับ ถ้าเกิดมันเกิน สิบสี่ มันก็จะเซฟไม่ได้นะครับ แต่ผมเห็นล่าสุดมันมี สิบสอง นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็คือข้อมูลของข้อมูลอาคารตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยาวไปข้างหลังเลย แล้วแต่เพราะมันไอข้อมูลเนี้ยไม่รู้มีมากสุดกี่ของอันนะครับ ผมเห็น สิบหก ก็มีนะครับ ก็เลยผมให้มันอยู่หลังสุดเลย จะได้แบบเก็บไว้เก็บไว้แบบเป็นส่วนของมันเองนะครับ เริ่มจากคอลัมน์ เอ อี นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้อย่าอย่ากดเซฟเด็ดขาดนะครับ ถ้าเซฟปั๊บไฟล์จะเสียทันทีนะครับ ให้กด Don't Save นะครับ ถ้าอยากจะแก้ไขไปสร้างไฟล์ Excel ธรรมดามาใหม่นะครับ แล้วก็ย้ายข้อมูลไปอยู่ตรงนั้น แล้วอยากจะแก้อะไรก็แก้ได้เลยนะครับ โอเค อ่า ก็หมดแล้วนะครับ โปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ